안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันนะครับ แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นั่นเอง และสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงแล้วก็อัปเดตเรื่องราวของเบมอนให้แฟนๆทุกคนได้ติดตามกัน เริ่มกันที่เรื่องนี้เรื่องแรกเลยนะครับพริตานั่นเองเด็กไทยใน BABYMONSTER นะครับตอนนี้ได้ถูกจัดอันดับติดอยู่ใน top 10 ด้วยนะครับของการจัดอันดับโดยโพลนะครับมาจาก Korean Boo นั่นเอง Top 10 Most Beautiful Idols แอดมินแพรแห่ง BABYMONSTER หรือว่าพริตานะครับติดอยู่ใน top 10 ครั้งนี้ด้วยตัวอยู่ในอันดับที่ 9 นะครับพริตา BABYMONSTER ยังไม่ได้เดบิวต์แต่ว่าความสวยเนี่ยเตะตาชาวเกาหลีแบบว่าจึ้งจึ้งจึ้งเลยนะครับเข้าไปอยู่ในการจัดอันดับติดอยู่ใน top 10 เป็นอันดับที่ 9 นะครับของ Most Beautiful Idols นั่นเองจัดอันดับโดย Korean Boo นะครับและก็ไม่ได้มีเพียงแค่เด็กไทยเท่านั้นนะครับในเบมอนที่ติดอันดับสาวญี่ปุ่นก็ติดอันดับด้วยเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คืออาสานั่นเองอาสา BABYMONSTER นะครับอยู่ในอันดับที่ 10 นะครับอยู่ใกล้ๆกันกับพริตาเลยติด top 10 เข้ามาด้วยเช่นเดียวกัน ต่างชาติไลน์เนี่ยเขาก็มานะครับมาแรงมากๆเลยด้วยในเรื่องของความ visual ความ beautiful เนี่ยอยู่ใน top 10 ครั้งนี้ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าสาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มี 2 คนใน BABYMONSTER นะครับจะมาคนเดียวก็ยังไงยังไงอยู่นำพี่ใหญ่รุกะมาด้วยนะครับพี่ใหญ่รุกะอยู่ในอันดับที่ 6 เลยทีเดียว ติด top 10 ไม่พออันดับเนี่ยยังสูงมากๆเลยด้วยนะครับเรียกได้ว่าสูงสุดแล้วของ BABYMONSTER ที่ติดอันดับในการจัดครั้งนี้ นอกจากนั้นก็ยังมีอาฮยอนด้วยนะครับจาก BABYMONSTER ที่ติดอันดับ 7 นะครับเรียกได้ว่าเบมอนเนี่ยเขามากัน 4 คนเลยนะครับส่งตัวแทนมา 4 คนจากทั้งหมด 7 คนในวง โดยอันดับสูงสุดนะครับก็เป็นพี่ใหญ่รุกะอยู่ในอันดับที่ 6 ตามมาด้วยอันดับที่ 7 คืออาฮยอน อันดับที่ 9 นะครับคือพาริตาและอันดับที่ 10 คืออาสานั่นเอง มากันครบเลยตัวแทนไทย ตัวแทนญี่ปุ่น แล้วก็ตัวแทนเกาหลี ซึ่งการจัดอันดับครั้งนี้นะครับของทาง Korean Boo เนี่ยก็เป็น 10 Idol ที่สวยที่สุดนะครับจากทาง YG Entertainment นั่นเอง เด็กๆเบมอนเนี่ยก็มาอยู่ท่ามกลางรุ่นพี่มากมายทั้ง Blackpink แล้วก็โซมีกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของ BABYMONSTER ที่เรามาอัปเดตให้แฟนๆทุกคนได้รับฟังกันนะครับ นี่เป็นการจัดอันดับ ถึงแม้ว่าจะอยู่เพียงแค่ในตึกดำแต่ว่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่ปังมากๆเลยจาก 7 คนเนี่ยติดอันดับมาถึง 4 คนกันเลยทีเดียวนะครับ ต้องรอเดบิวต์ปุ๊บเนี่ยน่าจะเข้าไปอยู่ในการจัดอันดับอีกหลายรูปแบบเลยของทางเกาหลีแล้วก็ทางอินเตอร์ เดี๋ยวมารอ BABYMONSTER เนี่ยเขาเดบิวต์กันนะครับ แต่ว่าตอนนี้รอกันก่อนนะครับทุกคนรอกันต่อไป รอกันไปเรื่อยๆ รอกันอีกยาวๆ รอกันจนไม่รู้ว่าจะต้องรอไปอีกเมื่อไหร่ เพราะว่า YG เขาก็ยังไม่ประกาศอะไรใดๆเลยทั้งสิ้น แต่รอกันต่อไปนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง